วิดีโอก่อนนะคะบันทึกการสอน อ่ะวันนี้นะคะครูจะมาสอนออกแบบร้านค้านี่อันนี้ร้านอะไรบราวนี่คัพเค้กเค้กเย็นเนาะมีการนำภาพเข้ามาในโมเดลแล้วก็มีพิมพ์ตัวอักษรด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นร้านอะไรลูกชานมไข่มุกเห็นไหม มีอะไรลูกมีเมนูด้วยนะคะมีเมนูแล้วก็มีชื่อร้านนะคะ อันนี้น่ารักหน่อยอันนี้นะเหมือนจะเป็นร้านหนังสือนะคะเขาก็หาพื้นหลังนะหารูปภาพที่เป็น background นะคะ มาทำนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะ ครู แชร์หน้าต่างแป๊บ นะคะอันนี้ครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครูทำร้านชาไข่มุกเห็นไหมคะมีชื่อร้านแล้วก็มีเมนูนะคะเราก็ใช้ เครื่องมือเนี่ย คล้ายๆกับของเดิมเลยนะคะ มาเดี๋ยวครูสร้างใหม่ก่อน นะคะ ในการทำอันนี้ลูกทำโครงร้านเราใช้เครื่องมืออะไร rectangle นะคะสี่เหลี่ยมมาวาดร้านก่อนเนาะ แล้วก็ใช้ push and pull ดึงขึ้นเอาร้านสูงแค่ไหนใช่ไหมคะ ก็วาดไปนะทีนี้นะคะครูก็จะทำตัว L เนาะทำเปิดหน้าร้านนิดนึงครูก็ใช้ rectangle วาดสี่เหลี่ยมลงไป ทีนี้หนูก็ตามด้วย push and pull ทำเป็นตัว L แบบนี้นะคะทำร้านเป็นตัว L แบบนี้ดันเข้าไปเนาะ ดันผนัง ปึ๊บ ทีนี้ดูตรงผนังร้าน นะคะหนูจะเอาสีก็ได้ใช่ไหม ครูลองเปลี่ยนสีร้านชาไข่มุกครูเอาสีใหม่ นะคะครูก็ทาปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้ นะคะทาสีอย่างนี้เรียบร้อยหรือนะคะครูต้องการจะนำรูปภาพเข้าครูก็ import ค่ะ เอา ผนังร้านสีอะไรหนูก็ import เข้ามา พอ import เข้ามาอันนี้เขาที่แล้ว
อาจารย์คะภัทรนันท์มาคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวครูเช็คชื่อให้ค่ะสอนก่อนนะ เนี่ยนะลูกหนูก็ปรับ นะปรับมุมปรับอะไรได้จากเมาส์อย่างนี้นะคะครูก็วางก่อน นะคะทีนี้ เหมือนเดิมจะเอาเมนูเข้านะครูก็โหลดรูปภาพมาใช่ไหมนะคะครูก็ มา import รูปภาพเข้านะคะ import รูปภาพเข้านะคะ แล้วครูก็ ใส่แบบนี้ นะคะใส่รูปภาพเข้าไปที่ผนัง นะคะ ใส่รูปภาพเสร็จแล้วนะคะใส่รูปภาพเสร็จแล้วนะคะ ครูก็มาทำการ โทษทีนะคะ ครูก็มาทำการ นะเดี๋ยวจะใส่ เดี๋ยวจะใส่ ตัวอักษรนะคะครูก็ มาที่เครื่องมือที่มีชื่อว่านี่ค่ะ 3D Text นะคะ 3D Text เนี่ยใช้ในการพิมพ์ข้อความนะครูก็กดไปหนึ่งครั้ง ทีนี้นักเรียนสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะ อันนี้ครูใช้ฟอนต์นี้เนาะครูก็เขียนร้าน อ่ะ ชานมไข่มุกนะคะ หรือจะใช้ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ชานมไข่มุก ครูเอาเท่านี้เนาะ ครูกด Paste ค่ะ มันก็จะมาติดกับเมาส์ครูเห็นไหม นะครูก็เอามาใส่ที่ผนัง วางไปก่อนเนาะแล้วครูก็ปรับสเกลได้ นะคะ จะเอาเล็กเอาใหญ่แค่ไหนหนูก็ปรับ เอาเล็กเอาใหญ่แค่ไหนหนูก็ปรับได้เลย เห็นไหมคะ สีหนูก็เลือกค่ะครูเอาชานมไข่มุกครูเอาฟอนต์สีน้ำตาลละกันนะ จะได้เหมือนชานมนะคะ ก็ใส่สีลงไปเห็นไหมนะนักเรียนจะเห็นว่า นี่นะใส่สีลงไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอใส่สีเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ นักเรียนก็นะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมของครูเนี่ยก็จะใส่ข้อความเพิ่มอีกหน่อยเนาะอาจจะเป็นราคาค่ะ ราคานะคะนักเรียนสักครู่นะคะ อ่ะมาลูกนะ
อาจารย์ครับเจษฎามาแล้วครับ
ต่อนะคะ
เจ
จ้ากฤษดาเดี๋ยวครูเช็คชื่อให้นะคะ
ษฎาเลขที่3นะครับ
จ้าแป๊บหนึ่งนะคะครูก็ใส่ราคานะคะ ราคาเริ่มต้น
20 บาท 20 บาท
ราคาละ19ดีชาไข่มุกโนบิ19เคยกินไหมนะคะ
เคยครับเคยครับ
เออก็ใส่ราคาเริ่มต้น
แถวแถวตรง ตรงเซเว่นนะครับตรงรถ
ใช่ใช่
อะ
จ้าจ้า ครูก็ใส่ราคาเข้าไปใช่ไหมคะ เรียบร้อยนะคะทีนี้ นะคะครูก็วาดเป็นเคาน์เตอร์
หรือว่า
เคาน์เตอร์นะคะ
เคาน์เตอร์คิดตังค์
เคาน์เตอร์คิดตังค์เนาะครูก็วาด rectangle แล้วก็ใช้
อาจารย์
อะไรลูก
พูดในพู
อาจารย์ออกแบบร้านเหมือนร้านร้านหนึ่งอะ
ใช่
แบร์เฮาส์อะ
<laughs> ไม่รู้อันนี้ก็ทำไปตามจินตนาการ
เหมือนร้านแบร์เฮาส์มากเลยอะ
ทำเคาน์เตอร์เนาะบนเคาน์เตอร์อาจจะมีเครื่องคิดเงินนักเรียนก็อาจจะวาดเป็นแบบ อะไรอะโมเดลนิดหน่อย
คือเครื่องคิดเลข
ใช่เครื่องคิดเงินอะนะคะเป็นแบบที่แคชเชียร์
แล้วก็พนักงาน
เอา push and pull ส่วนใหญ่จะเป็น push and pull อย่างเงี้ยเนาะครูก็ วาดเป็นโมเดลไปก่อนทีนี้ครูนะคะ
ก็ตัดส่วน
วาดโซฟาก่อนโซฟา
เก้าอี้นอน
เก้าอี้แบบ
นอนที่ร้าน
อาจจะไม่ได้ให้นั่งที่ร้านแบบร้านมันเล็กเนาะก็อาจจะทำเป็นแค่นั่งรอของแบบ
อาจารย์เนี่ยโต๊ะเนี่ย
เพราะส่วนใหญ่โนบิอ่ะก็เราก็จะซื้อกลับกันถูกไหมนะคะ เราก็จะซื้อกลับ
อาจารย์ต้องมีโต๊ะด้วย
เดินกิน
กัน
อาจารย์ต้องมีโต๊ะด้วย
จ้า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 
แล้วก็คนที่มันเป็นรูปกระดาษกระดาษ
เฮ้ยไม่ทันรีบเองรีบจังเลย
<laughs> เวทัสเธอรีบจัง
รีบอะไร
รีบเก
เลยอะ
จะสนุกิ
นรีบเกินมันทันรีบเกิน
อ่า
หิวอ่ะเองหิวอ่ะ
ถ้าทำในห้องนี่ครูก็จะให้นั่งทำให้ออกแบบอ่ะบางคนอาจจะทำเป็นร้านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้ไหมได้นะคะหนูก็พิมพ์ชื่อร้านเนาะหารูปภาพผนังเกี่ยวกับแบบ
คุมบุเตะ
คอมพิวเตอร์มาวางอ่ะเก้าอี้นี่ครูเอาสีนี้แล้วกันนะหนูก็ใส่สีที่ชอบเลยนะคะ
สีชมพู
ได้อ่ะครูก็เอาโทนร้านเป็นแบบนี้ครูก็สร้างขึ้นมานะประมาณนี้
สีกรมท่าครับ
เอาประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วก็พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ย นะคะเราก็จะได้ร้านออกมาแบบนี้ใช่ไหม นะ ก็มีวันนี้ที่มีเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเครื่องหมายเทคเนาะเครื่องหมายเทคที่ ทำร้านนะคะเครื่องมือเทค เรามาดูงานของเราวันนี้งานของครูนะคะเดี๋ยวครู
ทำไมคะเรื่องครับ
แชร์ก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอแชร์เป็นแท็บแป๊บหนึ่ง คำถามของครูถามว่า ดูนะ คำถามของครูนะคะ ถามว่าหากต้องการ เพิ่มข้อความป้ายชื่อร้านลงในชิ้นงานต้องใช้เครื่องมือใด 1 ฟอนต์ 2 3D Text ตอบอะไรม 2
ดีเทค ดีเทคดีเทค
3D Text นะคะตอบเข้ามาเลยนะคะนี่ตอบเข้ามาเลยนะครูก็จะให้คะแนนเนาะ
เอ้า เดาถูกเฉย
<laughs> ก็เมื่อกี้ใช้อะไร 3D Text ไงนะ งานเก่าๆก็ส่งด้วยนะคะ
โอเค ผมส่งละผมส่งละส่งคนแรก
โอเคจ้าโอเคจ้านะคะวันนี้นะคะก็จะมีงานเท่านี้นะคะเดี๋ยว
เอาตอบ
ครูนะคะขอเช็คชื่ออีกรอบหนึ่งนะ ขอเช็คชื่ออีกรอบหนึ่ง
วัชรพลมาครับ
จ้าเดี๋ยวเช็คให้ นะจ๊ะ
รีบเหมือนรีบไปเล่นเกมยังไงไม่รู้อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยจังเกิลเดี๋ยวโทรไป
นะคะ
ผิดเหรอผิดเหรอ
เดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไป
จะได้ไฟฟ้าทำไม